จุดหนึ่งไม่มีปัญหาสะพานปล่อยลง <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Poly Bridge ครับผมหลังจากที่ไม่ได้เล่นกันมาอย่างยาวนาน มันเล่นยังไงวะเกมเนี้ยเฮ้ยบ้าจำได้อยู่ตอนนี้เนี่ยพวกเราทุกคนอยู่กันใน map Zen Garden นะเซนนี่มันเป็นศาสนาเป็นนิกายอะไรประมาณเนี้ยไม่เราก็มีความรู้นะเนี่ยเฮ้ยจะจบแล้วนี่หว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้ให้จบเลย เฮ้ยมาไกลแล้วเหมือนกันนะเนี่ย6-2 สีซอให้ไฟฟักไม่ใช่บ้านะทำไมเขาชอบเปรียบเทียบว่าไฟโง่จังวะทุกคนเฮ้ยผมว่ามันก็ฉลาดอยู่นะมันยังไถนาเป็นนะทุกคนผมยังไถนาไม่เป็นเลย เฮ้ยเดี๋ยวคนเรามันก็ถนัดไม่เหมือนกันถึงผมจะไถนาไม่เป็นแต่ผมก็สร้างสะพานได้ผมจะพาทุกคนไปยังอีกฝั่งหนึ่ง งบ 65,000 ไม้เหล็กไฮดรอลิกเชือก <coughs> ออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมขั้นสูงตัว body เคลือบเหล็กถนนลงเหล็กกล้าครอบด้วยสามเหลี่ยมมิตรภาพ2ชั้นสะพานรูปแบบที่1เหมือนปักธงตายยังไงไม่รู้หวังว่าคงไม่มีรูปแบบที่2นะสำหรับสะพานที่ผมสร้างเนี่ยจะเป็นสะพานไม้กระดกนะตามชื่อด่านมาเลยคือตรงจุดข้อต่อเนี่ยจะเป็นเลข2นะคือมันจะไม่ยึดกับขอบนะมันจะหักหรือเปล่าถ้าไม่หักอะผ่านแน่นอนอ้าว กลับมาที่ตรงนี้แป๊บหนึ่งทุกคนจุดเขียวๆอ่ะมันคือจุดที่จะทำงานพร้อมกับไฮดรอลิกที่เห็นว่าตอนแรกรถ A ผ่านไปได้อะเพราะว่าตรงจุดเขียวเนี่ยมันล้างกับสะพานอยู่แต่พอเข้าสู่ระยะที่2เนี่ยไฮดรอลิกจะทำงานดังนั้นจุดเขียวมันจะปล่อยสะพานมันเลยแตกเป็นไงล่ะเจอการคิดแบบมีเหตุมีผลเข้าไปจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะเป็น2ใช่ไหมมันจะดึงส่วน2ขึ้นมา เห็นไหมไฮดรอลิกเป็น1อยู่ปรับเป็น2เสร็จแล้วก็ให้มันหด 50% ถูกต้องเรียบร้อย เรียบร้อย นี่ไงทุกคนความผิดพลาดอย่างที่1จะเห็นว่าตรงส่วนปลายเนี่ยมันดึงลงนะ แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยไม่มาด้วยแสดงว่าตรงส่วนกลางเนี่ยตัดทิ้งปะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ล้างกันไว้มันไม่สมควรจะมีพันธะผูกพันกันสะพานรูปแบบที่เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> เลิกนับเถอะ3แล้วมั้งอ่ะส่วนแรกไม่มีปัญหาทำไมมันไม่ลงวะ2 2โอเคอันนี้เป็น2อันนี้เป็น1ตรงนี้เป็น2อันนี้เป็น1โอเคน่าจะใช่สะพานรูปแบบที่เท่าไหร่ก็ช่างแม่งมัน ออกแบบด้วยสถาปัตยกรรม body ทำด้วยไม้ถูกๆสร้างด้วยหลักฟิส สร้างด้วยหลักมโนขั้นสูงสะพานรูปแบบที่เท่าไหร่ก็ช่างแม่งมันเถอะไม่ทำแม่งแล้วสะพานกระดกอะไรเนี่ยอันนี้คือสะพานที่ผมสร้างโดยจินตนาการของผมล้วนๆเลยนะ ชุดแรกก็จะพารถ A เข้าเส้นชัยปกติเลยส่วนชุดที่2รถ C ส่วนปลายๆอ่ะมันจะทำให้รถ C เนี่ยพุ่งลงไปเข้าเส้นชัยไว้ทุกคนสะพานที่จะให้ปล่อยเป็น2แล้วก็นี้เป็น2มันต้องใช่อ่ะ เรียบร้อยอันแรกไม่มีปัญหาโอ้โหอันที่สองโคตร perfect ฟับองศาไม่ได้ ผ่านได้เว้ยตรงนี้แหละตรงนี้นะเข้าเส้นชัยว้าว triple jump สำหรับด่านนี้เนี่ยมี budget ให้ 75,000 นะส่วนวัสดุที่เขาให้ใช้ก็จะเป็นไม้กับเหล็กโอ้ยโคตรเกลียดเลยด่านแบบนี้ได้หรือเฮ้ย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  อันนี้คือสะพานแบบแรกที่ผมสร้างเลยนะเว้ยทรงมาสวยแล้วทุกคนทำไมเรียกว่าอัจฉริยะ คือผมจะบอกทริคให้คือสามเหลี่ยมแบบเนี้ย ดีกว่าสามเหลี่ยมที่ครอบ2จุดทำสามเหลี่ยมแบบเนี้ยเหมาะกับด่านที่มันยาวๆมากเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบนี้ก่อนนะ แบบเนี้ยมันจะไปไม่ได้เว้ย มันพยุงน้ำหนักไม่ไหวแต่ถ้าเกิดว่าใช้สามเหลี่ยมประกบอ่ะ มันจะสามารถช่วยรับน้ำหนักได้ไหว
Okay.
คือรถเนี่ยมันจะไปทีละ2คันรถชุด A ไปเสร็จแล้วไฮดรอลิกทำงานเสร็จแล้วรถชุด C ทำงานแล้วรถ A อยู่บนกับล่างใจจริงผมก็อยากจะเคลียร์เกมนี้ไวๆนะแต่ดูแต่ละด่านที่มันให้ผมเล่นดิ มาทุกคนเรามาคิดกันแบบเป็น step กันในช่วงแรกเนี่ยรถ A1 กับ A2 เนี่ยมันจะวิ่งตรงเข้าเส้นชัยไม่มีปัญหาอะไรหรอกแน่นอนว่าจะต้องใช้ไฮดรอลิก ให้ทุกคนสังเกตที่ด้านบน มันจะเป็นลิฟต์ลากลงมาสวยๆเลยต่อมาคือด้านล่างจะทำอย่างไงปัญหาคือมันมีไฮดรอลิกมาให้อันเดียวเนี่ยดิเดี๋ยวตั้งสติกันใหม่แป๊บหนึ่งคือมันมีไฮดรอลิกให้3หมายความว่าจะต้องใช้ไฮดรอลิก3อันเนี้ยเพื่อทำให้ A1 และก็ A2 เนี่ยเปลี่ยนเป็น C1 และก็ C2 โดยที่ใช้ไฮดรอลิกทั้ง3อันเนี้ยพร้อมๆกันดังนั้นถ้าเกิดว่าผมจะมานั่งทำเป็นลิฟต์อ่ะมันไม่ได้เห็นอย่างนี้นี่คือติดด่านนี้มานานแล้วนะให้ A1 ล่วงมาตรง C1 พอดีโดยมีเชือกลังไว้อ่ะ ด้านบนไม่เกี่ยว1ตรงนี้เป็น1โอเคเดี๋ยวจะมีเชือกเส้นนี้กับเส้นนี้ลังสะพานด้านบน ตอนนี้สะพานตรงนี้ไม่มีปัญหาเว้ยมันติดที่ไฮดรอลิกเนี่ยให้มา3เอ้ยมันถึงกันอยู่นะจะต้องใช้ไฮดรอลิกเนี่ยดึงสะพานด้านล่างให้ขึ้นไปด้านบนตรงนี้กำหนดเป็นเลข2ตรงนี้ก็2เรียบร้อย จะทำไงเพื่อให้สะพาน A1 เนี่ยเดี๋ยวนะต้องส่วนนี้ตัดทิ้งก่อนใช่ไหมใช่ดิตัดทิ้งก่อนต้องทำให้ส่วนเนี้ย เป็นที่ยึดให้ได้โดยการทำแบบนี้ เฮ้ยอย่างนี้ไงอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ไงยึดได้แล้วเรียบร้อยอยู่หรือเปล่าอยู่ด้วย เบื่อความฉลาดเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าส่วนล่างเนี่ยจะยกได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะถ้าอย่างเงี้ย ดึงขึ้นได้เว้ย คืออย่างสมมุติว่ามันมีอยู่อย่างนี้ใช่ไหมผมต้องการจะให้มันเนี่ยงอลงมารับไอ้พวกงอไม่ถึง ให้ได้อยู่นะ คือตอนนี้ผมได้ทำสามเหลี่ยมไม้ไว้ด้านล่างจะทำให้สะพานด้านบนและก็ด้านล่างเนี่ยแข็งแกร่ง แต่ว่าประเด็นคือจะทำยังไงให้ส่วนนี้มันงอลงไปรับให้ได้มีไฮดรอลิกเหลือแค่อันเดียว เฮ้ยเหมือนว่าจะเริ่มได้แล้วทุกคนผมก็หมดจุดปล่อยประมาณนี้นะเห็นปะว่ามันลงไปแล้ว ต่อมาคือใช้เชือกเชื่อผมดิเดี๋ยวงบจะเกิน ประมาณนี้ เห็นไหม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 เริ่มแล้วเริ่มได้แล้ว ถ้าเกิดว่ายาวขึ้นน่ะ ค่อยๆลง ไม้เอาไม่อยู่ต้องเป็นเหล็กยาวๆไปเลยอ่ะลองดูดิ เฮ้ย สวยๆไม่สวยเลยวะ เฮ้ย โอ้ยนานมาก โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นผ่านได้เว้ย เดี๋ยวทำไงดีวะอันนี้ผมต้องหามุมเชือกให้ได้ อ่ะ เรียบร้อยทุกคน อ่ะอย่างเงี้ยล่ะทุกคน สวย โอ้ยด้านล่างนานมากบอกเลยว่านานมากและนี่คืออภิมหาสถาปัตยกรรมขั้นสูง ด่านนี้แม่งกินเวลาชีวิตผมมากเลยคือส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นสะพานที่จะให้ไฮดรอลิกเนี่ยยกขึ้นไปโดยที่จะมีโครงของสะพาน A1 เนี่ยเป็นตัวยึดซึ่งในการกำหนดจุดเนี่ยสำคัญมากเลยจุด2เนี่ยคือจุดที่จะทำให้ส่วนนี้ปล่อยส่วนจุด1เนี่ยคือจุดของโครงสะพานที่ให้มันยึดกับไฮดรอลิกส่วนด้านล่างและเชือกตรงนี้ก็ต้องคอยปรับองศาให้ดีถ้าเกิดว่าตึงเกินไปสะพานก็ลงมาไม่เยอะแต่ถ้าเกิดว่าหย่อนเกินไปสะพานขาดเลยนะทำเหมือนกันทั้งสองด้านแต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะพิเศษหน่อยเพราะว่าจะมีเหล็กเส้นเหล็กเส้นอ่ะจะยึดจุดนี้กับจุดนี้ไม่ได้ยึดถนนจุดนี้จุดนี้นะมันเป็นการยึดจุดนี้กับจุดนี้อารมณ์เหมือนเป็นโครงสะพานอ่ะ จุดหนึ่งไม่มีปัญหาสะพานปล่อยลง <laughs> เหนื่อยเหลือเกิน Danger Drop โอเคบอกเลยว่าไม่ยากทุกคนสำหรับด่านนี้เนี่ยชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ามันจะ drop ลงมาใช่ว่ะทุกคนมันต้องใช่แล้วล่ะศรัทธาในผมสิทุกคนผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเฮ้ยทำไมเล่นไปใช่นะเนี่ยทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าผมจะทำอะไรต่อเรือไปก่อนแล้วไฮดรอลิกถึงจะทำงานดังนั้นต้องใช้การขยายไม่ไงสิ่งที่เรียกว่าอัจฉริยะนี่มันสมองประมาณนี้เหรอเนี่ยอัจฉริยะแม่งทุกคลิปปะกูอะลองดูก่อนว่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าขยาย โอ้ไม่ บ้าอ่ะหรือว่าเราไม่ใช่อัจฉริยะกันนะ โอ้ยนะสะพานโค้งไม่ได้อะรูปทรงที่ผมสร้างนี้ทุกคน เกือบได้ละปรับให้ตรงนี้ลงมาต่ำอ้าวยังไงเราก็มากกว่า 84,000 เซลล์แน่นอนทำไปทำมาเหมือนผีเสื้อนะเนี่ย เฮ้ย ไม่ชนละรอบนี้ละโช มันก็ลงได้แค่นี้อยู่ดีเหรอวะ ขยายลงมา เรียบร้อย มันต้องใช่สิมันไม่ใช่สักทีวะเฮ้ยมีอีกวิธีหนึ่งคือสะพานเฉียงและนี่คือรูปทรงที่จะทำให้ผมผ่านด่านนะ โอเค สะพานมันจะหลบเรือแล้วไฮดรอลิกก็ดึงลงเว้ยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ